สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เรียนดนตรีกับครูนิก ในรายวิชาดนตรีสากล ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง เพลงประกอบการละเล่น จะมีการละเล่น มีเพลงอะไรบ้าง และมีเนื้อหายังไง เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยครับ
พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.1 ศิลปะ สาระดนตรี
เพลงประกอบการละเล่น การละเล่นของเด็กไทย มีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย มีกติกาการเล่นง่ายๆ ส่วนใหญ่มักจะเล่นกันในท้องถิ่น บางการละเล่นมีบทเพลง พร้อมทั้งท่าเต้น และท่ารำประกอบ การละเล่นที่มีเพลงประกอบ เช่น รีรีข้าวสาร งูกินหาง หมอนซ่อนผ้า เป็นต้นนะครับ ในชีวิตประจำวันเราสามารถนำการละเล่นมาเป็นกิจกรรมยามว่าง เพื่อความสนุกสนาน และเป็นการออกกำลังกายด้วยนะครับ
เพลงรีรีข้าวสาร รีรีข้าวสารสองทะนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จานพานเอาคนข้างหลังไว้
ตัวอย่างการละเล่น เพลงลีลีข้าวสาร
รีรีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จานพานเอาคนข้างหลังไว้ พานเอาคนข้างหลังไว้ รีรีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จานพานเอาคนข้างหลังไว้
ตัวอย่างการละเล่น เพลง งูกินหาง
แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศกโยกไปโยกมา งูงูงูแม่งูอยู่ในรูก็เอยออกมา ลูกงูตามมาเป็นขบวน ลูกงูตามมาเป็นขบวนจงอย่าเรรวน สามัคคีไว้นะ งูงูงูพ่องูจะขอลูกงูไปชื่นชมอุรา แม่งูนั่นไม่ยอม ลูกงูก็ไม่ยอมไม่พูดอ้อมค้อมงูกินหางแล้วนะ แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา หุงข้าวกี่หม้อ 1 2 3 หม้อ ขอกินได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ ตำน้ำพริกกี่ครก 4 5 6 ครก ขอกินได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ ปลาทูกี่ตัว 7 8 9 ตัว ขอกินได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ แล้วจะไม่เกรงใจกินหัวกินหางกินก้างตลอดตัว กินหัวกินหางกินก้างตลอดตัว งูงูงูแม่งูอยู่ในรูก็เลื้อยออกมา ลูกงูตามมาเป็นขบวน ลูกงูตามมาเป็นขบวนจงอย่าเรรวน สามัคคีไว้นะ
ตัวอย่างการละเล่น เพลง มอญซ่อนผ้า
มอนก่อนพาตุ๊กตามาข้างหลัง ใครเผลอคอยระวังตุ๊กตามาข้างหลังระวังจะถูกตีระวังจะถูกตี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  พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูขอไปหาเพื่อนก่อนตอนนี้ ล้อมวงสนุกสนานพวกเรานั้นนัดกันมาตี ตีกันไม่เจ็บหรอกครับ ตีกันนั้นไม่เจ็บหรอกค่ะ เพราะเราใช้ผ้าเอามาตี มอนก่อนพาตุ๊กตามาข้างหลัง ใครเผลอคอยระวังตุ๊กตามาข้างหลังระวังจะถูกตีระวังจะถูกตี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  เล่นกันตามกติกา อย่าขี้โกงนะแนะนำเพื่อนซี ต่อไปจะได้ไม่โกงอมงเท่งมงเราต้องเป็นคนดี ถ้าใครชอบเล่นโกง ถ้าใครเป็นคนขี้โกงตีขู่รอบวงคนละที มอนก่อนพาตุ๊กตามาข้างหลัง ใครเผลอคอยระวังตุ๊กตามาข้างหลังระวังจะถูกตีระวังจะถูกตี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 